ครับผมร้อยตำรวจเอกทยาวีร่มแก้วนะครับ ปัจจุบันนะครับทำงานอยู่ที่กลุ่มงานตรวจชีววิทยาและ DNA กองพิสูจน์หลักฐานกลางครับ
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอกณัฐวุฒิเสาแก้วนะครับ ปัจจุบันนะครับก็เพิ่งจบนะครับเป็นบัณฑิตป้ายแดงหมาดๆนะครับจากสาขานิติวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจินพัชชาชัยมโนนะคะ ปัจจุบันเป็นนักกฎหมายอิสระค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อธนพร ลึกนุชนะคะ ปัจจุบันเป็น Medical Laboratory Technologist ค่ะ
ครับก็ ระหว่างเรียนปริญญาโทนะครับ ก็ได้ทำโปรเจกต์ในเรื่องหัวข้อเรื่องนะครับ ก็คือการหาความถี่อัลลิลของประชากรเมียนมาในประเทศไทยครับครับก็เป็นงานที่เริ่มต้นนะครับจากที่กลุ่มงานตรวจชีววิทยาและ DNA นะครับก็ได้มีการจัดเก็บ DNA ครับของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญานะครับเลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ครับว่าที่เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาใช้ในการวิจัยอย่างไรได้บ้างนะครับก็ลองหาอ่านงานวิจัยหลายๆงานจนพบว่าการหาความถี่อัลลิลน่าเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดครับก็เลยเริ่มมาที่จะทำวิจัยชิ้นนี้ครับก็ทำการรวบรวมข้อมูลทุกอย่างทำจนประสบผลสำเร็จได้จบการเรียนป.โทครั้งนี้ครับ ครับก็ความถี่อัลลิลที่เราใช้นะครับก็จะสามารถนะครับนำเป็นค่าที่จะใช้ในการคำนวณค่าสถิติต่างๆ ที่ใช้ในงานการตรวจพิสูจน์ทางด้านชีววิทยาและ DNA ของเราครับไม่ว่าจะเป็นการคำนวณ Random Match Probability ครับ Likelihood Ratio ครับแล้วก็การหาความสัมพันธ์บิดามารดาบุตรครับก็จะใช้ค่าความถี่อัลลิลเนี่ยครับในการคำนวณขึ้นมา ซึ่งก็เป็นประโยชน์ครับต่อการทำงานของผมแล้วก็สร้างเสริมความเข้าใจในเรื่องของสถิติเหล่านี้มากยิ่งขึ้นจากการที่ทำวิจัยครั้งนี้ครับ
สำหรับงานวิจัยนะครับของผมนะครับก็ปัญหาเริ่มมาจากที่กลุ่มงานครับเราจะมีการทำมาตรฐานนะครับ ISO 17025 ครับซึ่ง part ใหญ่ๆนะครับในนั้นก็คือการ validation นั่นเองนะครับของชุดน้ำยาที่ใช้ตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลครับซึ่งผมเนี่ยก็เลยคิดนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้มีประโยชน์กับตรงนี้นะครับก็เลยเป็นหัวข้องานวิจัยของผมก็คือหัวข้อนะครับการเปรียบเทียบประสิทธิภาพนะครับของชุดน้ำยา 2 ชุดนะครับที่ใช้ตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะครับซึ่งเราจะทำแบบครึ่งปฏิกิริยานะครับหลักๆแล้วนะครับมันจะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับคือ 1 คือการ validation นะครับแล้วก็2นะครับการเปรียบเทียบชุดน้ำยา 2 ชุดนะครับซึ่งการ validation เนี่ยก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการทำ ISO 17025 นะครับซึ่งกลุ่มงานผมตอนนั้นน่ะก็กำลังจะขอรับรองมาตรฐานนะครับในส่วนนี้อยู่พอดีนะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการทำครึ่งปฏิกิริยานะครับหมายความว่าเราเนี่ยครับจะลดน้ำยาลงครึ่งนึงนะครับผมก็หมายความว่าเราเนี่ยจะประหยัดงบลงได้อีกครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
งานวิจัยนะคะก็คือจะเป็นการศึกษาเปรียบเทียบกฎหมายที่เกี่ยวกับการสืบสวนการตายผิดธรรมชาติค่ะของประเทศไทยประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นค่ะเป็นการ ศึกษาเปรียบเทียบในทางกฎหมายค่ะของทั้ง3ประเทศที่กล่าวมาว่าวิธีการสืบสวนการตายผิดธรรมชาติของแต่ละประเทศนะคะมีรูปแบบมีบริบทหรือว่ามีการปฏิบัติงานยังไงบ้างค่ะ
ค่ะงานวิจัยของผลค่ะจะทำเกี่ยวกับการคาดคะเนอายุในผู้ป่วยมะเร็งลำไส้กับเปรียบเทียบกับผู้ป่วยมะเร็งค่ะโดยใช้วิธี DNA methylation ด้วยวิธี Pyrosequencing ค่ะเพื่อใช้ในคาดคะเนในศพหรือผู้เสียชีวิตที่ไม่ทราบอายุค่ะ งานวิจัยเนี้ยค่ะมันเกิดจากได้ inspire มาจากปริญญาตรีเขามีการทำ strip ในการตรวจแยกเพศก็เลยอยากจะคิดว่าเราจะอาจจะทำ strip หรือทำชุดตรวจอะค่ะเพื่อใช้ select อายุของผู้เสียชีวิตโดยแบบแยกเป็นช่วงอายุเพื่อให้จำกัดช่วงอายุของคนตายลงมาค่ะ
ของที่ทำมาเพราะว่าเหตุการณ์จากข่าวสารในสังคมปัจจุบันนะคะจากเหตุการณ์อาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ข้อสงสัยของสังคมที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆค่ะก็เลยนำมาที่การศึกษาเปรียบเทียบกฎหมายของบ้านเราแล้วก็ของประเทศทั้งสองประเทศที่กล่าวมาค่ะของโดยส่วนตัวแล้วนะคะปัจจุบันก็คืองานที่ทำกับงานวิจัยก็คือจะแยกส่วนกันเลยแต่ว่านำมาประยุกต์ใช้ในส่วนที่ ระเบียบวิธีวิจัยระเบียบวิธีคิดต่างๆค่ะซึ่งไม่ได้ใช้แค่การทำงานนะคะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ การ วิเคราะห์ข้อมูล การจัดสรรแล้วก็การจัดระเบียบวินัยของชีวิตอะไรต่างๆได้หมดเลยค่ะ
ค่ะส่วนของหนูก็คือสามารถเอาไปใช้ได้ค่ะพอดีว่าตอนนี้ยังทำงานอยู่ในหน่วยงานของโรคมะเร็งอยู่วิธีที่เอามาใช้ประยุกต์ค่ะยังสามารถนำมาใช้พัฒนา test การตรวจให้มัน develop ได้พัฒนามากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ